ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับ Shopee เป็นไงบ้างคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นผู้ซื้อมาก่อน แล้วก็มีโอกาสได้มาเป็นผู้ขายใน Shopee ด้วยค่ะ ก็เป็นร้านค้าของเราเองนะคะ Huga Official ขายกระดาษทิชชู่เปียกเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำใน Shopee มาประมาณ สอง ปี แต่ว่าเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยประมาณสัก สาม ปีกว่า เพราะว่ากลัววันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ในวงการบันเทิงต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยต้องหาธุรกิจอื่นๆมา รองรับในชีวิตไว้ก่อน
อย่างเอา branding ตัวเองขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์แบบนี้
ค่ะ
มันมีความยากง่ายไงคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าสินค้ารถเมล์มันเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ คือโดยปกติเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำทำการตลาดที่เราวางเอาไว้เนี่ยเราอยากขายอยู่ในแบบซูเปอร์เพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กเนอะเวลาคนเดินเข้าซูเปอร์ก็หยิบง่ายอะไรอย่างเงี้ย พอวันหนึ่งที่มันต้องมาขายออนไลน์มันก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไป จากเมื่อก่อนนี้อาจจะแบบขายชิ้นเดียว พอมาขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ต้องแบบขายจำนวนชิ้นมากขึ้นเพื่อให้คนที่ซื้อไปเนี่ยคุ้มค่ากับค่าส่งแล้วก็การซื้อแต่ละครั้งด้วยอืม
อ่ะอยากให้ฝากเชิญชวนให้คนมาช้อปปิ้งใน Shopee หน่อยละกันนะคะ
ค่ะก็จริงๆ Shopee ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกสบายในการที่เราจะซื้อสินค้านะคะ จ่ายเงินสะดวกสินค้าที่เราซื้อไปเนี่ยรับรองว่ายังไงก็ได้อยู่แล้ว แล้วก็ง่ายด้วยยังไงก็ฝากเอาไว้ค่ะ
ค่ะครบรอบหนึ่งปี
ค่ะ
ชีวิต
เร็วมาก
เออ
มันเป็นช่วงหนึ่งปีที่เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรแบบ มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเท่าไหร่เลยอะค่ะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆ การเดินทาง ก็อาจจะไม่มี ถ้าสมมุติโดยปกติแต่งงานก็ต้องมีฮันนีมูนหรืออะไรอย่างนี้ได้ไปไหนใช่ปะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกัน <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไปจากการไปทำงานซะมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆแผนฮันนีมูนยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีอยู่แต่ถ้าทางจะยังไม่ได้ไปอีกยาวมาก เพราะจริงๆแผนเราคือจะไปแอฟริกาค่ะ ตอนนี้ก็เลยแบบด้วยสถานการณ์ต่างๆนานา มันอีกคงนานมากจริงๆกว่าที่ทุกอย่างจะ กลับมาเป็นปกติแล้วเราสามารถเดินทางได้ ถึงวันนั้นอาจจะมีลูกจนลูกโตแล้วหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอย่างเงี้ย
คิดว่าจะเปลี่ยนไหมคะจะไม่ไปแอฟริกาแล้วไปที่อื่นดีกว่า
เอ่อเที่ยวไทยก็ไปค่ะ เที่ยวไทยก็ไปอยู่ แต่จริงๆมันเป็นจุดหมายปลายทางตั้งแต่แบบก่อนแต่งงานแล้วว่าจริงๆเราอยากไปเที่ยวที่นี่ เราอยากไปดูสัตว์ เราอยากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอมาแต่งงานเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดหมายที่เราอยากไป จริงๆอยากไปก่อนมีลูกด้วยซ้ำ แต่ว่าดูแล้วแบบยังไม่ได้ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อย่างวันครบรอบนี่มีไปฉลองที่ร้านมีมีความหมายอะไรยังไงคะ
คือจริงๆรถเมล์แต่งงานที่ที่พักในเลิศใช่ป่ะคะ วันที่จัดงานแต่งงานที่เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าหนึ่งปีเราก็อยากจะวนเวียนกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเผื่อแบบว่าได้ไปรู้สึกหน่อยเฮ้ยวันนั้นหนึ่งปีที่แล้วเราแต่งงานที่นี่เราก็กลับไปทานอาหารที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
มีความเสื้อคู่นิดนึง
เออใช่
มีการสับเปลี่ยน
ไม่มีเลยจริงๆเสื้อคู่นี่คือมีแค่คู่เนี้ยคู่เดียวค่ะ
อ่า
ที่เป็นเสื้อคู่แล้วคุณแฟนก็เลยออกมาแซวว่าแบบคู่เดียวจริงเหรอหรือมันจะซื้อแค่อันเดียวหรือเปล่าเพราะจริงๆมันไม่ได้เคยมีแผนอยู่ในหัวว่าเราจะใส่เสื้อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจนไปเจออันนี้แล้วดูว่ารถเมย์ก็ใส่ได้พี่บอลก็ใส่ได้ก็เลยซื้อเก็บไว้วันสำคัญสำคัญทีนึงก็ใส่ทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขินๆไหมคะแบบการใส่เสื้อคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยฝ่าย
ได้ได้ได้
เขา
ชาย
เขาเป็นคนพูดเองเพราะจริงๆรถเมย์หยิบชุดมาก่อนไม่ได้หยิบชุดนี้แล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเออรถเมย์ใส่เสื้อตัวนี้แล้วกันแล้วก็หยิบขึ้นมาอ้าวเราไม่ได้คิดจะใส่ไงแต่เขาก็คิดให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
สี
อืม
น่ารัก
มารีวิวชีวิต
รีวิวชีวิตคู่ ชีวิตคู่ก็ดูแบบว่าปกติดีนะคะ มันก็มีอะไรต้องมานั่งปรับตัวเข้าหากันเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้นะว่าแบบการใช้ชีวิตของของคุณสามีเขาแบบทำอะไรยังไงบ้าง เวลาเขาอยู่ที่บ้านเขาตลอดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย พอไปอยู่ก็ต้องปรับตัวกันไปค่ะ มันก็มีบ้างที่แบบเถียงกันบ้างอะไรบ้าง คือเราเราใช้ชีวิตแบบเป็นตัวเองมากๆ ไม่ได้แบบว่าคนนั้นต้องแบบว่า พยายามเป็นแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบค่อยๆปรับตัวเข้าหากันไป
ส่วนส่วนส่วน
ช่วงแรกพี่เมย์บอกว่าค่อนข้างที่จะต่างกันมาก
เอาต่างนะ หมายถึงว่าการใช้ชีวิตจะคล้ายๆกันไปดูต้นไม้ เดินช้อปปิ้งดูอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวอะไรที่เป็นเที่ยวกลางคืนอยู่แล้วเหมือนกัน แต่ว่าการใช้ชีวิตหมายถึงเราเป็นคนชอบเงียบๆ สมมุติกลับบ้านไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากอยู่ในห้องที่เงียบๆ ในขณะที่คุณสามีชอบดูหนังชอบดูซีรีส์เปิดโทรทัศน์เครื่องเสียงกระหึ่มอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาเราไปพี่เบาได้ไหม สุดท้ายก็เลยจะมีแบบสองฟลอร์แยกกัน ถ้าเขาอยากดูหนังดูอะไรเขาก็จะไปดูห้องข้างบน ส่วนเรากลับบ้านมาตอนเย็นหลังจากทำงานเสร็จ เราก็จะอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย คือรถเมล์ว่าชีวิตคู่มันก็ต้องแบบปรับตัวเข้าหากันตลอดแหละ เพราะมันไม่รู้จริงๆว่า คนอีกคนนึงใช้ชีวิตอยู่มาทั้งชีวิตเขาสามสิบกว่าปีเขาใช้ชีวิตแบบนี้เราอยู่กับครอบครัวเราเราก็ใช้ชีวิตอีกแบบนึงอะไรเงี้ย พอวันนึงที่มันต้องมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องค่อยๆปรับกันไป
เวลาปรับนี่ส่วนใหญ่แล้วใครเป็นคนยอมครับ
ก็ต้องแบ่งกันไป
อ่า
คือถ้าใครผิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมันอารมณ์อร่วยกันได้ก็ยอมรับไป อย่างเรารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเปิดก็ได้เปิดบ้างก็ได้เดี๋ยวเราไปหาที่อยู่ตรงอื่นเองก็ได้อย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการแบบอารมณ์อร่วยกันไปค่ะ
มีแบบที่เราง้อเขามีแบบที่เราง้อเขาไหม
มีเหมือนกันบางทีคนนั้นก็งอน
อ่า
มีมีบ้างเหมือนกันค่ะบางครั้ง
แล้วงอนงอนทำไงอะคะ
เรางอนก็ต้องดูเพราะว่าจริงๆเขาจะเป็นคนแบบว่าถ้าเขาโกรธหรืออะไรบางทีเขาก็จะปิดแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะจะเบาลงเองแล้วค่อยไปคุยตอนนั้นแต่ถ้าไปเคลียร์ตั้งแต่ต้นเลยเดี๋ยวเป็นเรื่องเงี้ยต้องต้องดู แล้วแต่
มีมีมุ้งมิ้งแบบเสียงสองนี้ไหมคะ
เหตุการณ์ รถเมล์เหรอ
อ่า
รถเมล์ก็ไม่ค่อยนะก็เรียกแบบปกติอย่างเงี้ยคุยกันแบบเนี้ยค่ะ
ไม้เด็ด
เขาก็ไม่มีเสียงสองกับเราเหมือนกัน
ไม้เด็ดอะไรที่พี่รถเมย์จะง้อเขาชนะอะไรอย่างเงี้ย จะง้อแล้วสำเร็จอะไรเงี้ย
นิ่งๆแล้วก็พูดแบบดีๆปกติเดี๋ยวก็หายเอง
เออ
แต่ถ้าเถียงเถียงเถียงไปด้วยกันนะไม่จบอืมประมาณอย่างนั้น
หนึ่งปีแล้วค่ะจะมีใครมาเพิ่มเติมไหมคะ น้อง
จริงๆ plan เอาไว้ว่าเป็นปีหน้านะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ จะจะมีได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เราอะพูดได้แต่พอสุดท้ายจริงๆไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมอย่างเงี้ย
กังวลอะไรมากไหมคะ เรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องความ
เรื่องเรื่องสถานการณ์อะไรต่างๆนานาในชีวิตเนี่ยแหละด้วยความที่พอมันมีโควิดอะค่ะเราก็จะกลัวเวลาที่เราต้องออกไปทำงานข้างนอกหรือเจอผู้คนอะมันกลายเป็นว่าถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเราก็ต้องดูแลเขาอีกคนนึงแบบดีมากเหมือนกันในขณะที่ทุกวันนี้เราดูแลแล้วอะแต่เราก็ไม่รู้ว่า วันหนึ่งเราจะออกไปข้างนอกทำงานแล้วเจอโควิดบ้างหรือเปล่าหรือติดโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกังวลนะเพราะว่า มีญาติรถเมล์แบบติดโควิดตอนที่ท้องมันดูแบบโอ้โห ทุลักทุเลมากเลยช่วงก่อนหน้านี้อะค่ะอืม
แสดงว่าตอนนี้คือโควิดคืออุปสรรค
ตอนนี้จริงๆเป็นแบบนั้น คือในปีนี้จริงๆปีนี้เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะเราไม่ตัดสินใจว่าเราจะมีน้องในปีนี้ด้วยเหตุผลเพราะเรื่องโควิดเรากลัว
แต่ใช้วิธีธรรมชาติไหมคะ
คืออยากลองธรรมชาติก่อน แต่ว่าก่อนหน้านี้เรามีการปรึกษาคุณหมอหรือว่าแบบมีการเก็บไข่อะไรไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าเราก็กังวลเนี่ยแหละว่าว่าอายุเราก็ ไม่ใช่น้อยแล้ว
เก็บเก็บไข่ไว้นาน
เก็บไว้เมื่อตอนแต่งงานค่ะ หมายถึงแต่งงานปุ๊บเราก็เก็บก่อนเลย
อ่า
แล้วก็จะมีอีกทีนึงหรือเปล่าหรือยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะ
ถ้าปีหน้าโควิดมันยังแบบไม่ซา
ต้องเลื่อนไปอีก
ต้องเลื่อนไหมหรือว่าจะต้อง
สายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วนะพี่
แก่แล้ววะ <laughs> พี่เอาจริงๆคือปีนี้ มันก็พูดยากเพราะว่าจริงๆตัวหมอม้าทั้งทั้งคุณแม่รถเมย์เองกับคุณแม่พี่บอลเองก็คงอยากมีน้องแบบอยากมีหลานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารถเมย์ปีนี้สามสิบหกแล้วอะคือถ้าช้าไปมากกว่านี้มันก็อาจจะ ค่อนข้างอันตรายแต่ก็ภาวนาว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
คือยังไงคือ
รอรอรอโควิดหมดก็คงไม่ไหวก็คงต้องหัน
เอออาจจะเป็นปีหน้านั่นแหละอาจจะเป็นปีหน้านั่นแหละแต่ก็ต้องดูแบบสถานการณ์อีกทีว่ามันจะรุนแรงไปขนาดไหนหรือเปล่าอะค่ะ
คือยังไงก็จะมี
<laughs> ก็คงต้องมีอะค่ะ <laughs> ใช้คำว่าต้องมีเนาะอืม
เออ
เดือนหน้าแล้วเนาะมกรา
อุ้ยเร็วเนาะ
ปี
เอ้ยปีหน้ามีอีกยาวอยู่สิบสองเดือนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อ่า
แต่ก็ plan แบบว่าเรื่องละครก็คือขยับไปไว้ก่อนแล้วค่ะเพราะว่ากลัวกลัวแบบ ถ่ายละครอยู่แล้วละครยังถ่ายไม่เสร็จแล้วดันมีน้องเดี๋ยวกลายเป็นปัญหาของกองละครต้องมารออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยไม่ได้รับละคร
ก็คือเคลียร์คิวเรียบร้อยแล้ว
กลายเป็นว่าเป้าหมายตอนนี้คือน้องเลยใช่ไหม
ใช่ปีหน้านะแต่ว่าตอนนี้มีละครหนึ่งเรื่องยังถ่ายไม่เสร็จของพี่ตัวค่ะ
อ่า
ยังถ่ายไม่เสร็จเลยสองปีกว่าแล้วแล้วก็ทีมงานก็พยายามแบบว่ากลับมาถ่ายกันอยู่ตอนนี้ก็ต้องแบบไปหาคิวนักแสดงหลายๆท่านเพื่อที่จะให้เวลามันตรงกันแล้วด้วยสถานการณ์โควิดด้วยก็ไม่ได้ถ่ายพอมาตอนนี้นักแสดงหลายๆคนก็มีงานมีถ่ายละครอะไรกันไปอย่างเงี้ยเวลาจะมาจับแมทช์รวมกันมันยากก็พยายามทำเป้าหมายของพี่เขาให้สำเร็จด้วยเพราะพี่ตัวอยากให้ละครออกมามาก
แสดงว่าถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่มีก็มีการแบบเบรกละครไปแล้วถ้าเกิดมีจริงๆขึ้นมางานในวงการจริงๆอาจจะหายไปเลย
ก็ต้องไปดูอีกทีนึงตอบยากจริงๆนะมัน plan ชีวิตยากมากเลยพอจะมีน้องถ้าสมมติคิดเยอะๆเนี่ยโหจะมีลำบากเลยอะ
คิดว่าจะคิดว่าจะอุ้มท้องมาอ่านข่าวแล้วไม่ทัน
ตอนนี้ก็เลยแบบ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันชินกับการทำงานนะคะมันหยุดแล้วก็จะรู้สึกแบบแปลกๆอะแต่ก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้าก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดี